เป็นคำถามสังคมที่ยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้นะครับ คำถามสังคมบอกว่าตำรวจไปใช้บัญชีม้า แล้วโจรเนี่ยจะไปใช้บัญชีอะไร จากกรณีที่มีการบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก นะครับ ปรากฏว่าที่บุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนื่องจากต้องการที่จะไปจับตำรวจ และตำรวจที่เชื่อมโยง นะการพนันเว็บการพนันรายใหญ่ นะล้วนแล้วแต่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก โอ้นะครับมีการออกหมายจับตำรวจหลายคน แต่ที่แน่ๆนั่นก็คือว่า เพิ่งรู้นะครับ ว่าตำรวจก็มีบัญชีม้า <laughs> ผมเคยได้ยินแต่โจร นะโจรใช้บัญชีม้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็จะมีการใช้บัญชีม้าหลอกลวงประชาชน นะแล้วก็ได้เงินเป็นโอ้โหนะครับชนิดที่เรียกว่ารัฐบาลยุคไหนๆก็พยายามจะปราบแก๊งบัญชีม้า ทีนี้ปัญหาเมื่อตำรวจไปแย่งใช้บัญชีม้า ของโจรซะแล้วคราวนี้โจรจะไปใช้บัญชีอะไรล่ะครับ อันนี้พูดเชิงประชดประชัน นะครับโจรก็ยังใช้บัญชีม้าแหละครับแต่ว่าตำรวจไม่ควรจะมีบัญชีม้าครับ จากการเชื่อมโยงคดีที่บุกบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย โอ้นะครับ ตำรวจยศพลตำรวจตรี ยศพันตำรวจเอก นะคนใกล้ชิดบิ๊กโจ๊ก หันไปใช้บัญชีม้าแล้วโอนเงิน ผมนี่นึกไม่ออกจริงๆนะก็ดีนะครับใน สังคมจะได้รู้ว่าอ้อนะครับคนที่ใช้บัญชีม้านั้นไม่ใช่เฉพาะโจร แต่มันคือโจรในเครื่องแบบกัน นะแล้วก็ไม่รู้นะครับ อันนี้จับได้เฉพาะส่วนที่เป็นตำรวจติดตามหรือว่าคณะทำงานหรือทีมงานของบิ๊กโจ๊ก ไม่รู้ตำรวจอื่นนะ ในประเทศนี้นะครับจะมีบัญชีม้าเหมือนกันหรือไม่ <laughs> ผมเชื่อว่ามีนะครับ ผมเชื่อว่ามีนะครับเรื่องบัญชีม้าตำรวจก็เอาไปใช้ เรื่องนี้สำคัญครับ บุกบ้านบิ๊กโจ๊กครั้งแรกบิ๊กโจ๊กบอกว่าเอาบ้านผมเอง ต่อมาก็บอกว่าไม่ใช่บ้านผมผมเช่า นะจ่ายเดือนละ 50,000 มันเป็นบ้าน ญาติ ทางอีกฝ่ายนึงว่าญาติ สายไหนอันนี้ก็ต้องคอยดูกันต่อไปให้ความเป็นธรรมกันนะครับ นะไอ้เรื่องคดีก็ว่ากันไปตามคดีแต่ผมนี่คาใจเรื่องบัญชีม้าว่าโอ้นะครับพัฒนาการตำรวจนี่แม่นะครับไปถึงบัญชีม้า สมัยก่อนเคยได้ยินแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเก็บเงินสด นะพูดง่ายๆจ่ายสดเก็บสดรู้แต่เป็นอย่างนั้น หรือไม่ก็เอาไปฝากบัญชีคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อบัญชีตนเอง <laughs> นะฮะ และคราวนี้มันพัฒนาการไปถึงการใช้บัญชีม้าแล้ว โอ้ นะครับ คราวนี้ เอ้า เป็นประเด็นที่ถามไปยังตำรวจครับ หรือว่าหน่วยราชการหน่วยใดอีกนะครับ นะ นอกจากตำรวจแล้วจะมีราชการหน่วยใดอีกไหม ที่มีอำนาจทั้งหลายแหล่หันไปใช้บัญชีม้า แล้วถามจริงๆ นะครับ เมื่อตำรวจใช้บัญชีม้า แล้วมันจะไปจับบัญชีม้าได้ยังไง ก็ตำรวจใช้ซะเอง มันจะไปตามจับบัญชีม้าได้ไงครับ พยายามจะออกกฎหมายเรื่องบัญชีม้ากัน ปรากฏว่าบัญชีม้าตำรวจใช้เอง แล้วกฎหมายมันจะบังคับใช้ได้ยังไง ถามกันหน่อยนะครับ เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้หน่อย เอาละครับ ผมจำนงค์ ไชยมงคล ฝากไว้แค่นี้ครับ ในฐานะนักกฎหมายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ